สวัสดีค่ะนักศึกษาครูอาจารย์นกนะคะ หรืออาจารย์ณัชตา คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำงบชำระบัญชี กรณีจ่ายคืนทุนเป็นงวดนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราจบการทำงบชำระบัญชี งวดสุดท้ายคืองวดที่สาม แล้วเราก็ได้ทำรายละเอียดการจ่ายคืนทุนไปสองงวดนะคะ มามาคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเอาที่เราคำนวณเอาไว้นะคะ ในตารางงบชำระบัญชีอะค่ะนะคะ เดี๋ยวครูย้อนให้ดูนะ คือตารางอันนี้ อันนี้เป็นงวดแรก เดี๋ยวเราจะลงทีละรายการ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะคะ เริ่มที่เดือนเมษาค่ะนะคะ เริ่มที่เดือนเมษา รายการแรกขายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุนนะคะ การขายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุนเราจะเอาตัวเลขแถวนี้ทั้งหมดเอาไปลงบัญชีนะคะ ข้อมูลก็คือขายสินทรัพย์ได้เงินใช่ไหมคะ สินทรัพย์ลด เป็นผลขาดทุนทุนก็ลดอ่ะเพราะฉะนั้นเอาไปบันทึกบัญชีรายการแรกค่ะ ของเดือนเมษานะคะ ขายสินทรัพย์ได้เงินก็เดบิตเงินสดนะคะ แล้วก็เครดิตสินทรัพย์ออก ทีนี้จะไปเครดิตได้เดบิตยังลงไม่หมดค่ะ เพราะการขายครั้งนี้เกิดผลขาดทุน ทุนลดนะคะ เพราะเป็นผลขาดทุนทุนลดลดด้านเดบิต เพราะฉะนั้นเดบิตด้วยทุนของทั้งสามคนที่เราได้คำนวณเอาไว้ แล้วเราก็เครดิตด้วยสินทรัพย์ ยอดสองด้านออกมาจะเข้ากันพอดีเลยนะคะ แล้วเราก็อธิบายรายการจำหน่ายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุนนะคะ อันนี้คือการบันทึกบัญชีนะคะ เราไปทีละรายการ อ่ะ รายการนี้ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเดือนเมษายังไม่หมด เมษาอีกรายการหนึ่งก็คือชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ เป็นรายการที่สองของเดือนเมษาชำระหนี้ให้เจ้าหนี้นะคะ ดูที่ช่องเงินสดเห็นไหมคะ เงินสดติดใส่วงเล็บคือเงินสดลด เจ้าหนี้ใส่วงเล็บเจ้าหนี้ลด เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็คือเจ้าหนี้ลดเงินสดลด อ่ะ เอาไปบันทึกบัญชีค่ะ เจ้าหนี้ลดด้านเดบิตค่ะ เงินสดลดด้านเครดิต ก็จะเป็นเดบิตเจ้าหนี้เครดิตเงินสด แล้วก็อธิบายรายการ นี่เป็นรายการที่สองของเดือนเมษา ย้อนกลับไปดูตารางคำนวณนะคะ ตารางที่เราทำงบชำระบัญชีเอาไว้ รายการที่สามค่ะ จ่ายคืนทุนงวดหนึ่งพร้อมเงินกู้ จ่ายคืนทุนงวดหนึ่งพร้อมเงินกู้ เพราะฉะนั้นจ่ายคืนทุนเห็นไหมคะ ช่องเงินสดตัวเลขวงเล็บคือเงินสดลด ช่องช่องเงินกู้ใส่วงเล็บคือเงินกู้ลดหนี้สินลด ทุนของสามใส่วงเล็บคือทุนลด รายการนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ลดหนี้สินลด แล้วก็ทุนลด เอาไปบันทึกบัญชีค่ะ นะคะ สินทรัพย์ลดด้านเดบิตค่ะ เดบิตเงินกู้หนึ่ง แล้วก็ทุนสามทุนลด นะคะ แล้วเงินสดลด สินทรัพย์ลด ลดด้านเครดิต และอธิบายรายการ <coughs> ชำระเงินกู้บางส่วนพร้อมคืนทุนงวดหนึ่ง หรือใครจะบอกว่าคืนทุนงวดหนึ่ง และชำระหนี้บางส่วนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเดือนเมษา เดือนเมษามีสามรายการ นะคะ ต่อมาค่ะ ถัดจากเดือนเมษาก็เป็นเดือนพฤษภา ไปดูงบชำระบัญชีกันค่ะ พฤษภามีสองรายการเห็นไหมคะ รายการแรก ขายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุน เหมือนเมษาเลยค่ะ เพียงแต่ตัวเลขเปลี่ยน เพราะว่าขายสินทรัพย์ได้เงิน เงินเพิ่ม สินทรัพย์ลด แล้วก็แบ่งผลขาดทุนทุนก็ลดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาบันทึกบัญชีค่ะ เดบิตด้วยเงินสด เพราะขายแล้วเงินสดเพิ่มนะคะ ขายแล้วเกิดผลขาดทุนทุนลดค่ะ ทุนลดด้านเดบิตทั้งสามคนเลยนะคะ ขายสินทรัพย์ไปสินทรัพย์ลดลดด้านเครดิตนะคะ สอง สองด้านเท่ากันพอดี ก็อธิบายรายการจำหน่ายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุน ต่อมาพฤษภาอีกรายการหนึ่งนะคะ พฤษภาอีกรายการหนึ่งก็คือจ่ายคืนทุนงวดสองพร้อมกับเงินกู้นะคะ จ่ายคืนทุนงวดสองพร้อมเงินกู้ จ่ายคืนทุนเงินสดลดค่ะ อยู่เครดิต เงินกู้ลด เงินกู้เป็นหนี้สินลดด้านเดบิต จ่ายคืนทุนสองคนนี้ทุนลดด้านเดบิตอ่ะเพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีค่ะ เราจะเดบิตด้วยเงินกู้หนึ่งนะคะ แล้วก็ทุนของสองคนที่จ่ายได้รับการจ่ายคืนทุนไปนะคะ เอาเงินสดจ่ายคืนทุนเงินสดก็ลดนะคะ เงินสดก็ลด แล้วก็อธิบายรายการว่าชำระเงินกู้บางส่วนพร้อมคืนทุนงวดสองนะคะ อ่ะโอเค เดือนพฤษภาจบไป ต่อมาค่ะ เดือนมิถุนานะคะ เดือนมิถุนามีสองรายการค่ะ เดือนมิถุนามีสองรายการ รายการแรกก็คือขายสินทรัพย์แบ่งกำไร อ่ะทีนี้จะไม่เหมือนกับเมษาพฤษภาแล้วเนาะ เมษากับพฤษภาแบ่งขาดทุน อันนี้แบ่งกำไร แบ่งขาดทุนทุนลดใช่ไหมคะ อยู่เดบิต แต่คราวนี้แบ่งกำไรทุนเพิ่มนะคะ ทุนต้องไปเพิ่มด้านเครดิต ขายได้เงินเงินสดเพิ่มค่ะ ขายสินทรัพย์สินทรัพย์ลด ขายได้กำไรทุนเพิ่มอ่ะเพราะฉะนั้นไปบันทึกบัญชีการนะคะ ขายได้เงินค่ะ ก็เดบิตเงินสด แบ่งกำไรเครดิตด้วยทุนค่ะ ทุนเพิ่ม แล้วก็เครดิตสินทรัพย์ออก สองด้านเท่ากัน อธิบายรายการจำหน่ายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุน ส่วนรายการสุดท้าย รายการสุดท้ายนะคะ ก็คือจ่ายคืนทุนงวดสุดท้ายพร้อมเงินกู้ จ่ายคืนทุนเงินสดลดค่ะ อยู่เครดิต เงินกู้ลด ทุนลด สองตัวนี้ลดด้านเดบิตนะคะ รายการสุดท้ายก็จะเป็นเดบิตด้วยเงินกู้นะคะ แล้วก็ทุนของทั้งหมดเลยที่ได้รับการจ่ายคืนทุน จ่ายคืนทุนเป็นเงินสด เงินสดลด อธิบายรายการชำระเงินกู้ทั้งหมดนะคะ พร้อมคืนทุนงวดสุดท้าย หรือใครจะบอกว่าจ่ายคืนทุนงวดสุดท้ายพร้อมเงินกู้ก็ได้ หรือใครจะบอกจ่ายคืนทุนงวดสามพร้อมเงินกู้ก็ได้เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วการลงรายวัน รายวันลงไม่ยากนะคะ ใช้หลักการพื้นฐานเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำงบชำระบัญชีให้ได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของงบชำระบัญชีนะคะครูก็ขอจบเอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ